สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Bloodborne ครับผมเอ่อวันนี้ผมไม่มีอะไรมากครับ เอ่อว่างว่างจัดครับไม่รู้ จะเล่นเกมอะไรดีคือตอนนี้แบบมีโปรเจกต์ว่าจะทำ Fallout นะฮะ Fallout โฟร์ นั่นเอง แต่มันมาวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ นะฮะก็เลย หาเกมเล่นอะไรเล่นรอไปก่อนนะผมก็ ไม่ได้เข้าเล่น Bloodborne มาสักพักหนึ่งแล้วก็เลยว่า จะเข้ามาเล่นสักหน่อยอันนี้เป็น New Game Plus แล้วนะครับ ก็เล่นมา ถึงพระจันทร์แดงแล้ว อ่าเป็นหมู่บ้าน Unseen นะฮะไม่มีอะไรมากครับวันนี้เอาไปลุยกันตบมอนกันเลยดีกว่า ผมก็อุ้ยอือหือ ผมก็ลืมๆไปแล้วนะฮะว่า เล่นยังไง โอ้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 มาเต็มเลยมาเลย โอ้มอนถึกมากเลย อือหือ โอ้โห Holy shit มาถึงก็โชว์ตายให้ดูเลยครับผมเป็นไงล่ะสุดยอดไหมล่ะ ก็เอ่อความตายเป็นเรื่องปกติของเกม Bloodborne นะฮะ เมื่อกี้ผม มาลอง test อาวุธของเจ้า เคียว ซึ่ง ผมว่ายังไม่ work สักเท่าไหร่เพราะผมยังอัพไม่ค่อย นะ เออ เอา นี่แหละ อืม ไป เราไปอีกรอบหนึ่ง ใช้อันนี้แหละครับ ลูบิก ดาบลูบิกนี่ขี้แตกครับผมบอกให้คำเดียว เป็นดาบที่ผมถนัดที่สุดแล้ว เพราะว่า ไม่รู้ว่ารู้สึก ชินเฮ้ยเจ้าค่ะ อ๋อผมลืมไปโอ้ มันจะมีตัวสั่นกระดิ่งอยู่นี่หว่ามันมันจะเกิดเรื่อยๆอยู่ไหนนั่นไง มาให้ตบหนึ่งที่สองที่เรียบร้อยครับผม ไหนแล้วเก็บมอนที่เหลือครับ ปึ๊บ เอ้ย โอเคหนึ่งโจ๊ะ อะไรอะไรอีกทีหนึ่งอีกตัว หมดเกียร์เอ้ย ลืมไป เดี๋ยวตัวนี้แม่งจับเรา นี่ใคร มีคนตายด้วยไหมตรงนี้ นะฮะ แต่ตรงนี้ก็ยังดีกว่าตายตรงผมเมื่อกี้ฮะ ตรงเมื่อกี้ตายโง่มากฮะ อ๋อกระสุนปืนนะ ข้างในเข้าได้ไหม ไม่ได้ จำไม่ได้เนี่ยผมไม่ไม่ได้เล่นนานแล้ว อะไรเป็นอะไรคืออะไรไปทางไหนลืมครับผม โอ้ ตึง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  เสียงอะไรวะ ฮะเสียงอะไร โอ้ย เสียงอยู่ข้างล่างนะครับผมเห็นละ ตัวอะไรไม่รู้ อ๋อเดี๋ยว เฮ้ย ไอ ไอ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 สัตว์ ยังไม่ได้เตรียมตัวเลยไปก่อนแล้วฮู้ ไปเก็บไอเทมก่อน อ่า เอ้ย ต้องเปิดตรงนี้ เข้าไปเข้าไป หาตัวกระดิ่ง นู่นนั่นไงอยู่นั่นไง หานี่ก่อน นี่แน่ โอ้โห เรียบร้อยครับผม ไปไปเก็บไอตัวยักษ์กันดีกว่า เอ้ยอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับใจเย็นพี่ โอ้ยมุมกล้องมุมกล้อง นอนไปเลยครับ เอ่อไปในนี้ กระสุน นี่เข้าได้แน่นอน เออเข้าไปเก็บไปที่ข้างใน นี่อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย โอ้ยก็ร้องโหยหวนจังเลย อ๋อนี่ช็อตอันนี้เป็น shortcut นะฮะ อืมอืม ไปไหนต่อ ลงล่างขึ้นบน ห้องมีอะไร ข้างบนมีอะไร เสียงกระดิ่ง กระดิ่งอยู่ไหน ข้างล่างก็มี ข้างบนก็มี โอ้โห holy shit ผมจำได้ว่าตรงนี้มันมีเยอะนะ แต่ผมไม่รู้จะว่าตัวกระดิ่งมาอยู่ไหน ลืม เฮ้ย โอ้โห อ๋อใจเย็นดีครับ ป้า โอ้ หนึ่งที สองที ขี้แตก คนละหนึ่ง ไปต่อครับ ไปข้างบนกันดีกว่า ข้างบนจะมีตัวกระดิ่งนะ ได้ยินเสียงอยู่ อยู่ไหนวะ เราไปถึงผู้ค้าทำเพลง เปิดก่อนได้เปรียบ หลบได้ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ใส่ เฮ้ย วอสโตนคัก โอ้โห ทำไมแรงอย่างนี้ รอมันยิงมาครับ มันเกิดเรื่อยๆดีกว่า โอ้ ไปละ ลืมไปมันมีตัวสั่นกระดิ่งอยู่ ซึ่งอยู่ไหนก็ไม่รู้ เอ้ย เอ้ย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 ของดี ยาโอ้โห เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห นั่นไงสองชิ้น ได้ยินเสียงไหมฮะ ได้ยินเสียงนะ น่าอยู่แถวนี้แหละ อ๋อ หมา โอ้ยเจ็บ ไอ มันมีตัวปืนอยู่เก็บตัวปืนก่อน โอ้โห นะฮะมามาขอลงไส้ทีดิ เออยัง เคาน์เตอร์ได้อยู่โอ้สี่พันห้า โอเคเอ้ขวดเลือดเสียไปสามขวดแล้ว อืม อ้าวขวดเลือดเต็ม โอเคครับผม ไป ที่ต่อไป จะผมจำได้ตรงนี้มี hunter ผมจำได้ตรงนี้มี hunter ซึ่งตะเกียงก็จุดไม่ได้ครับผม อืม นี่ไงหนึ่งตัว ผมจำได้ว่ามีสองตัวนะ hunter กระดึบกระดึบก่อน ทางนี้ตัวนี้น่าอยู่ทางนี้ อ๋อ โอเคครับเราโอเคครับเราจะเดินอ้อมมันไปครับผม แล้วก็ไป ลงไส้มันข้างหลังฮะ ถ้าไม่มีตัวอะไรระหว่างทางมาจ้าเอนะ เสียงอะไรวะ อ๋อเสียงผ้าคลุมเรา อืม อืม เออ ขี้แตก มา โอ้ โห เดี๋ยวตัวทีตัวดิเฮ้ย โหสามตัว ไปก่อนไปก่อนไปก่อน มาสามตัวเลยเหรอ ใจเย็น โอ้โห มาไว โอ้โห วิ่งวิ่งครับโอ้โหร้อยเมตรชายครับ อย่าอย่าเพิ่งตามมานะพี่ขอตั้งหลักก่อน แหม รักกันจริงรักกันจริงเลยนะโอ้โหโอ้ยโอ้ยมาซี่มาซี่มาซี่อ่าทีตัว ทีตัวดีครับเฮ้ย เอาไงดีเอาไงดีคิดคิดสิครับคิด คิดแคททุย อ่าเอาไหลก่อนหนึ่งที หนึ่งสองทีสามทีสี่ทีถอยแล้วก็ โดดซับนั่นแหละ ถอยอ่อนถอยอ่อน โอ้ย อ๋อ อัดหน้าไปดิ ไม่ตายอ่ะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้โห เดี๋ยวตัวนี้จะตายแล้ว เหลือสองตัว วนวนนะวน นี่ก็ลายชวนเล่นไม่ได้เกียร์จังเลย มาเซ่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  ตัวสุดท้าย ตัวนี้โดนลง นี่แน่ เออแบทแมนดอลเลตโอ้โหให้ของไม่ค่อยไม่คุ้มเลย ได้กระสุนคืนมา กรองหนึ่ง เฮ้ย แล้วขวดเลือดตรงนี้ ห้าขวดโอเคลุยกันต่อครับผม โอเค ตรงนี้ไปไหนไม่รู้ ดูก่อน เดี๋ยวไปสำรวจตรงนู้นก่อนดีฟ่า ข้างล่างมันจะไม่มีอะไรแล้วนะ นี่ที่เป็นทางนี้ไปไหนเอ่ย อะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้อ๋อ หมาป่า หมาป่าก็คือพระจันทร์แดงครับ ตกใจหมดเลย ตรงนี้จำได้ไม่ไม่มีอะไรแล้ว ออกไปข้างๆก็ ตรงนี้ก็จะไปข้างบน อืม เอ๊ะ เสียงอะไรวะ อ๋อรู้แล้วเสียงอะไร ตรงนี้ผมจำได้ ค่อนข้างจะโหดนะ แล้วยิ่งเร็วเกมพันด้วยนี่ โอ้โหย เออเอออร่อยไหมมึง อืม ดีนะพี่เวลเยอะ อ๋อตอนนั้นมีนี่ มีคน ตรงนี้ตรงนี้จะมีตรงนี้จะมีลิฟต์ ใช่ เอ๊ะตรงนี้มีสายกระดิ่งไหม นี่จะไม่มีตัวสั่นกระดิ่งนะ ไปทางไหนเนี่ยลืมแล้วเนี่ยทางเนี้ย เป็นทางที่เป็นด่านที่วกวนมากนะแบบเนี้ยแบบ จริงๆ ผมบอกเลยผมไม่ชอบด่านนี้สุดๆเลยฮะจากใจจริงเพราะอะไรครับ มันน่ากลัวครับ ผมเป็นรอบที่ไม่ค่อยถูกจริตกับเกมแบบว่าน่ากลัวน่ากลัวเท่าไหร่ อ่ะอ้าว กลับมาที่เดิมเหรอ อ๋อ shortcut ปกติเราต้องลงทางนี้ จากตะเกียงเราก็เปลี่ยนมาลงทางนี้ได้อ๋อโอเคได้ shortcut แล้ว โอเคครับ โอ้ยตกใจ มาต่อ เอ้ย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 โอ้โห อือหือ อะไรนั่นน่ะ โอเค ได้เวลา ล้วง อืม อือหือ ไส้ทะลักครับผม เอ้ยใกล้ถึงบอสแล้วนะรู้สึก ใช่ผมจะเอาตะเกียงเขาก่อน ใกล้ถึงบอสแล้วผมจำได้ เดี๋ยวเข้าไปตรงนี้ อ่าก็จะจะเจอบอสแล้ว ไม่ใช่ดิยังไม่เจอดิ ผมจะว้าไปอีกที่หนึ่ง โอ้ย เป็นแมปที่ ค่อนข้างจะไม่ชอบเลยนะ ถ้าคนคนคนได้ดูท่านอื่นแคสมามันจะมีแบบป่างงป่างูอันนั้นผมเฉยๆนะ เทียบกับแบบนี้แล้วแบบผมกลัวกว่ากันเยอะเลย ไม่ได้กลัว monster นะกลัวบรรยากาศรอบๆมันแบบ มันกดดันดีฮะ เนี่ย เสียงสวดแบบ โห ถ้าลงไปตรงนั้นจะเป็นบอสแล้วฮะอ่า นี่เราจะเจอบอสแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค จำไม่ได้บอสตรีแพ้อะไร ตัวนี้จะเป็นบอส The One Reborn นะฮะ อ่า ซึ่งประวัติมันผมก็ ไม่รู้เหมือนกัน แต่เป็นบอสที่ โคตรน่ากลัว มาละคุณยายสั่นกระดิ่ง เรียกหมามากินข้าว <laughs> อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรนะรู้สึกตอนแรกผมตอนแรกที่ผมเล่นครั้งแรกผมผมคิดว่ามันเป็น The Great One อีกแต่มันไม่ใช่ น่าจะเป็น อะไรสักอย่างที่เกิดจากการทดลองของพวกมอเตอร์วิลเลียมหรืออะไรหรือเปล่า อันนี้ผม ไม่รู้อะ เออ Holy shit โอ้ใจเย็นเราต้องไปฆ่าเอ่อ ไอตัวสั่นกระดิ่งก่อนเอ้ยโอ้โหมันดักหน้าเลยเว้ย ทางขึ้นทางไหนวะขึ้นทางไหน ผมไม่รู้ว่าถ้าไปฆ่าไอตัวสั่นกระดิ่งอยู่จะเป็นยังไงนะผมไม่กล้า ตัวใหญ่มาถึงปุ๊บ ผมวิ่งขึ้นไปฆ่าก่อนเลย หน้าไอ้ฝั่งนู้น โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โห ตีตี แวะเก็บของ อะไรอะกระสุน รู้สึกเหลือตัวหนึ่ง แรงมาก มันอะไรวะ คือท่าอะไรวะ อ๋อมันยิง มามา ทำไมไม่ตีขึ้นมา อ๋อ โอ้ไปอะไรไม่ทันไร เลือดเหลือสิบสองขวด ลงไปบู๊ดีกว่า เพียง อ่ะ ทำอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไร อ้าวยิงไม่ออก ใจเย็น หัวก่อน ชาร์จ ตีตี โอ้โห ครึ่งหลอด อ๋อเฮียใช้ไม้สองขวดแล้วเปลืองใช่ไหม อ่า เออรู้สึกรอบสองมัน ง่ายจุงเบย เรียบร้อยฮะบอส The one reborn ไปแล้วครับ โอเคเดี๋ยว ต่อไปจะเล่นเกมอะไรหรือจะมาไป ฆ่าบอสตัวอะไร ก็รอติดตามกันดูนะฮะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกัน สวัสดีครับผม